เส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จากสามแยกศูนย์ศึกษาและวิจัย มาถึงอ่างเก็บน้ำสายศร ระยะทาง 2 กิโลเมตร วันนี้เป็นวันหยุดจึงมีคนมาเที่ยวที่นี่กันมากเป็นพิเศษ ผ่านศูนย์กู้ภัยของอุทยาน และผ่านทางเข้าลานกางเต็นท์จุดชมวิวเขาร่ม และค่ายสุรัสวดี เราตรงไปที่ลานจอดรถของอุทยาน เพื่อไปทานอาหารเที่ยงที่ร้านสวัสดิการ รวมระยะทาง 3.5 กิโลเมตร